คุณผู้ชมไปที่จังหวัดนครสวรรค์นะคะ มีการประชุมคณะอนุกรรมการประชาสัมพันธ์แห่งชาติครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ที่ห้องประชุม สามศูนย์หนึ่ง ศาลากลางจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ นายจุมพจน์วรรณฉัตรสิริ รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ ได้เป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการประชาสัมพันธ์แห่งชาติ ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีนายสุภาพพวงสมบัติ ประชาสัมพันธ์จังหวัดนครสวรรค์ และคณะ อนุกรรมการเข้าร่วมการประชุมครั้งนี้ค่ะ โดยการประชุมนะคะได้มีการดำเนินงานในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทางคณะกรรมการประชาสัมพันธ์แห่งชาติ ซึ่งมีดรวิษณุเครืองาม รองนายกรัฐมนตรี กำหนดประเด็นการประชาสัมพันธ์ เรื่องการสื่อสารที่สำคัญที่มีความสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ แผนระดับชาติ และนโยบายของรัฐบาลจำนวน เจ็ด ประเด็นด้วยกัน คือ หนึ่ง การพัฒนาประเทศด้วยโมเดลเศรษฐกิจ บี ซี จี สอง การฟื้นฟูเศรษฐกิจหลังโควิด สิบเก้า สาม การบริหารจัดการระบบสาธารณสุขและสถานการณ์โรคอุบัติใหม่ สี่ สังคมสูงวัยกับวิถีชีวิตในอนาคต ห้า การรู้เท่าทันสื่อสาร สารสนเทศและดิจิทัล หก การส่งเสริมค่านิยมที่ดีของไทย และ เจ็ด การธรรมาภิบาลในการบริหารงานภาครัฐ
ทั้งนี้ครับยังมีเรื่องสื่อสารที่สำคัญด้านต่างประเทศอีก สี่ ประเด็นด้วยกันนะครับ หนึ่ง บี ซี จี Economy เศรษฐกิจยุคใหม่ สอง Tech and Innovation นวัตกรรม High Technology สาม Healthcare ความก้าวหน้าทางการแพทย์ระดับโลก และ สี่ ครับ อันนี้คุ้นเคยเราพูดกันบ่อยไทย Soft Power ความเป็นไทยสู่สากล โดยสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดนครสวรรค์ดำเนินการวิเคราะห์ตามความเชื่อมโยงระหว่างเรื่องสื่อสารสำคัญระดับประเทศ เจ็ด ประเด็นที่คุณศิวพรเรียนให้ทราบ และต่างประเทศที่ผมเรียนเนี่ยอีก สี่ ประเด็น คือเรื่องสื่อสารสำคัญระดับจังหวัดมาจัดทำแผนการประชาสัมพันธ์แห่งชาติไว้เรียบร้อย จะดำเนินการเสนอแผนต่อผู้ว่าราชการจังหวัดนี้เห็นชอบ ซึ่งทางด้านผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ครับขออภัยครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์เน้นย้ำเรื่องการบริหารจัดการน้ำในฤดูฝนและฤดูแล้งในจังหวัดนครสวรรค์เพื่อที่จะดำเนินการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น ทั้งการบริหารจัดการน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภค และน้ำเพื่อการเกษตร สถานการณ์น้ำต้นทุนตามแหล่งน้ำธรรมชาติ ทั้งน้ำผิวดินและน้ำใต้ดิน เน้นย้ำเรื่อง climate change นะครับเรื่องการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ รวมทั้งภาวะโลกร้อนทำให้เกิดก๊าซของเรือนกระจกเข้มข้นขึ้น ซึ่งจะเห็นได้ว่าสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงไป